สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและเด็กๆที่น่ารักของครูพจน์นะคะ วันนี้ครูพจน์ก็มี story น่ารักน่ารักนะคะ สนุกสนานเฮฮามานำเสนอค่ะ ลองติดตามชมได้เลยค่ะ
จันเจ้าจันเจ้าจันเจ้าพอละไปเบิกตัวผู้ต้องหามาไป
ครับ นี่อะไรของมึงเนี่ย
หูจันเจ้า
มานี่อยู่นี่ เล่นอะไรกันเนี่ยสองคนเนี่ย
โอหังต่อหน้าท่านเปา ไหน เจ้าถึงไม่คุกเข่า
ไม่คุกเข่าเปลืองคอสตูมด้วยมึงเนี่ย
จันเจ้า
ท่านเปา
หวังเฉา
มาฮั่น
มาหรือก็
กะเพรา
เอามาสองกล่องนะ
โอ้ยจะเล่นเรื่องอะไรกันเอาสักเรื่องดิ
เลื่อมใส
อะไรของมันวะ
จันเจ้า ไปเอาเก้าอี้ให้นักโทษสิ
อ่ะ ยังไง
เจ้านักโทษเจ้ามีความผิด
เจ้ามีความผิด
ผมผิดอะไร
เจ้าทำให้สาวในหมู่บ้านหลงเสน่ห์เจ้าไหนเจ้าลองอธิบายสิ
ลองชี้แจงมาสิ
ดูหนังหน้าตัวเองซะก่อนแมวยังไม่เหลียวหมายังไม่มองเลย อ้าวนี่
นี่ของกลางของเจ้าเหรอ
ไม่ใช่ของกลางอันนี้ของกู เอาไป
กินยังไง
ไม่เห็นยากเลยก็แค่ฉีกซองแล้วเทเข้าปากแค่นี้เอง
ปิดศาล
gluta shot
อย่างไรบ้างคะเรื่องราวสนุกสนานมากมายจะแฝงอะไรไว้เล็กๆนะคะที่เราอาจจะไม่รู้นะคะ ถ้าสนใจนะคะ ลองกดลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย